สวัสดีครับภายใต้ความตึงเครียดหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้นะครับก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องติดตามข่าวก็คือการประท้วงที่คาซัคสถานนะครับเหตุการณ์นี้ค่อนข้างรุนแรงจนรัฐบาลของคาซัคสถานต้องร้องขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรในสนธิสัญญา CSTO หรือว่า Collective Security Treaty Organization ก็คือองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมสมาชิกก็จะมี6ประเทศด้วยกันนะครับอาร์เมเนียเบลารุสคาซัคสถานคีร์กิสถานรัสเซียและก็ทาจิกิสถานนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ในปี 2535 อันนี้ก็เน้นด้านการทหารและก็ความมั่นคงนั่นก็แสดงว่าความรุนแรงเนี่ยอยู่ในระดับสูงมากนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการประท้วงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มกราคมที่เมืองอัลมาตีนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอย่างน้อย 12 คนและผู้ประท้วงได้เข้าบุกยึดสถานที่ราชการและก็ในวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับก็เริ่มเห็นผู้ประท้วงเนี่ยใช้อาวุธปืนก็ยึดมาได้จากทางการนั่นแหละครับสาเหตุเบื้องต้นของการประท้วงก็คือการขึ้นราคาก๊าซหุงต้มในประเทศและก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับมีปริมาณการใช้ก๊าซนี่จำนวนมากทำให้ประชาชนที่ไม่พอใจโดยคาซัคสถานเป็นประเทศในเอเชียกลางมีประชากรประมาณ 19 ล้านคนนะครับแล้วก็มีพื้นที่นี่ใหญ่มากถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีดีสุดในเอเชียกลางแล้วครับแล้วก็มีน้ำมันด้วยจากความไม่พอใจเรื่องราคาของก๊าซมันก็ปะทุขึ้นมาความอัดอั้นตันใจของประชาชนที่ไม่พอใจการปกครองนี่อยู่แล้วมันก็เป็นแรงบวกให้เหตุการณ์นี้รุนแรงขึ้นนะครับและก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลของคาซัคสถานจะยอมถอยทั้งลดราคาของก๊าซแล้วก็ลดบทบาทอดีตผู้นำแต่ก็ไม่ได้ทำให้เหตุการณ์นี้เบาลงนะครับอันนี้อธิบายเพิ่มเติมการปกครองของคาซัคสถานนะครับเป็นรูปแบบผูกขาดอำนาจอันนี้ก็ไม่เชิงแล้วครับเป็นคอมมิวนิสต์ก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นอดีตคอมมิวนิสต์ เหตุการณ์นี้รุนแรงขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 6 มกราคมรัฐบาลของคาซัคสถานรายงานว่าผู้ประท้วงได้เข้ายึดโรงพยาบาลทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 1,000 คนนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของรัฐบาลนะครับในขณะเดียวกันรัฐบาลก็อ้างว่าผู้ประท้วงได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีในลักษณะกองกำลังติดอาวุธนะครับจึงเป็นเหตุให้รัฐบาลของคาซัคสถานเนี่ยขอความช่วยเหลือจากรัสเซียแล้วก็สมาชิกจริงๆแล้วกำลังทางการทหารของคาซัคสถานเนี่ยถือว่ามีมากเป็นอันดับ2รองจากรัสเซียในกลุ่มสมาชิกของ CSTO นะครับและการประท้วงของประชาชนเนี่ยก็เริ่มขยายตัว แน่นอนว่ารัฐบาลของคาซัคสถานมองว่าตะวันตกเนี่ยอยู่เบื้องหลังการประท้วงในครั้งนี้นะครับโดยใช้สื่อโซเชียลในการปลุกระดมรัสเซียกล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาต้องรับผิดชอบเหตุจลาจลในคาซัคสถานนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีหลักฐานว่าต่างชาติเนี่ยเข้าไปสนับสนุนผู้ประท้วงหรือไม่จนโฆษกของทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกานะครับออกมากล่าวว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริงและกล่าวว่ารัสเซียเนี่ยบิดเบือนข้อมูลกล่าวหาสหรัฐอเมริกานะครับสิ่งที่เป็นกังวลของรัสเซียก็คือกลัวว่าคาซัคสถานเนี่ยจะแยกตัวไปเข้ากับตะวันตกนั่นจะทำให้รัสเซียนี่โดนล้อมยูเครนยังไม่เคลียร์มาคาซัคสถานนี่อีกแล้วนะครับรัสเซียก็ต้องส่งกำลังเข้ามาช่วยแบบเต็มที่ยอมไม่ได้ นี่คือความคิดเห็นของแอดมินนะครับประชาชนก็มีสิทธิ์ไม่พอใจมันสะสมมันอัดอั้นตั้งแต่ที่โซเวียตล่มไปสภาพของคาซัคสถานไม่ต่างจากเดิมนี่มากนักยิ่งมีการค้นพบน้ำมันนะครับประเทศน่าจะเจริญกว่าเดิมแต่ว่าประชาชนอยู่เหมือนเดิมมั่งคั่งแต่ผู้มีอำนาจแล้วก็ผูกขาดปกครองยาวนานสืบทอดอำนาจอีกนะครับเลือกก็เลือกไม่ได้พอความอดทนมันระเบิดแล้วนะครับมันก็รุนแรงและถ้าผู้นำผูกขาดอำนาจแต่ว่าดูแลประชาชนดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับต่อให้ใครมายุยงเนี่ยก็ไม่สนใจหรอกครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของคาซัคสถานก็คืออดีตผู้นำนะครับพยายามสร้างให้ประชาชนเนี่ยบูชาบุคคลก็คืออดีตผู้นำเองนั่นแหละครับมีการเปลี่ยนชื่อเมืองตามชื่อผู้นำมีการทำรูปปั้นให้คนนี้เคารพสรรเสริญก็เพื่อควบคุมประชาชนสุดท้ายก็คือสืบทอดอำนาจนะครับซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนคนก็จะเชื่อผู้นำมาแต่ละทีนี่เกาะแข้งเกาะขาร้องไห้ฟูมไฟเหมือนพ่อกำลังจะตายนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันยากยิ่งเป็นยุคข่าวสารประชาชนก็มีวิจารณญาณนี่มากขึ้นเกิดความอายที่จะทำแบบนั้นมันไม่มีเหตุผลเพียงพอนะครับเราต้องดูต่อไปว่ารัสเซียเนี่ยจะจัดการอย่างไรปราบหนักแค่ไหนและถ้าถึงตอนนั้นประชาชนคาซัคสถานจะร้องหาสหรัฐอเมริกาหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่ารัสเซียจะหนักมือแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ